สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนนท์จาก Suwan DIY วันนี้จะพามาซ่อมตัว ไฟโซลาร์เซลล์ ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ครับเมื่อ เราทำการแกะออกมาก็จะเจอกับ แบตเตอรี่ แล้วก็ชุดวงจรควบคุม หลังจากนั้นเราก็มาดูเบื้องต้นว่ามัน เป็นอะไร ตัวนี้ก็คือ พอเวลาตอนกลางคืน หลังจากที่ แสงอาทิตย์ไม่มีไฟมันก็จะไม่ติด เรามาเริ่มเช็คกันเลยครับ ตัวนี้ครับไฟจากตัว แผงโซลาร์เซลล์ จะวิ่งผ่าน สายแล้วก็เข้ามาที่ จุด ตรงนี้ ครับ จากนั้นก็ วิ่งเข้าไป หาวงจรชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น หลอด แอล อี ดี สปอตไลท์ จากวงจรเบื้องต้นก็เริ่มทำการตรวจเช็คกันเลยว่ามันเป็นที่อะไร สภาวะปกติก็จะมีไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์เข้ามาจ่ายให้วงจร ตอนนี้จะมีอยู่สามโวลต์ แล้วก็ที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ สามจุดสี่ โวลต์ครับ ตัวนี้คือเป็นสายที่มาจากโซลาร์เซลล์ ก็ถ้าเราจะ test ก็คือเราก็ดึงออก ทำเหมือนไม่มีไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จ ซึ่งปกติไฟมันก็ต้องติด ไฟที่แบตเตอรี่ตอนนี้ยังจ่ายอยู่ สามจุดสี่ โวลต์นะครับ แต่ว่าไฟที่ ไปหา แอล อี ดี ตัวนี้ไม่มี ผมก็มาวัดไฟที่ตัว ที่มาจากโซลาร์เซลล์ ตัวนี้มีอยู่ สามจุดสาม โวลต์ ซึ่ง ปกติมัน ต้องไม่มี เพราะว่า เราได้ทำการถอด สายที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ออกแล้ว นะครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราก็มาไล่วงจรกันว่า มันมาจากไหน นะครับ ครับ โดยปกติก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะก็จะเข้าผ่านสายสองเส้นนี้ แล้วก็ วิ่งผ่าน มายังไดโอด นี่ครับ ตัวนี้จะมีไดโอดอยู่ ดี หนึ่ง ตัวนี้ครับ แล้วก็ไปหาแบตเตอรี่ ส่วนขั้วลบก็จะมาจากโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีวงจรชุดชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะควบคุมแรงดัน เช็คว่าแบตเตอรี่เต็มหรือว่าแบตเตอรี่หมดไหมครับ ขั้วบวกจากแบตเตอรี่ก็จะมาเข้าสวิตช์ สวิตช์ตอนนี้ก็ on อยู่ ไฟจากสวิตช์ก็จะมาเข้าตัวทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ตัว คิว หนึ่ง ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่จ่ายไฟบวกให้กับตัวหลอด แอล อี ดี ถ้าเกิดไม่มีไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์สองตัวนี้ก็จะเป็นตัวสั่งให้หลอด แอล อี ดี ทำงาน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ พี ไอ อาร์ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถอดแผงโซลาร์เซลล์แล้วถึงยังมีไฟมาอยู่ มันมาจากไหนนะครับ แล้วก็เริ่มจากถอดแบตเตอรี่ออก แล้วก็เริ่มวัดเช็คตัวที่เราสงสัย โดยที่ตั้งมิเตอร์เป็นวัดไดโอด นี่ก็จะเริ่มเช็คจากตัวทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์สองตัวนี้ผมเช็คเบื้องต้นไม่เสียนะครับ ผมก็จะมาเช็คตัวไดโอดตัวนี้ ไดโอดตัวนี้ช็อตครับผม ก็จากหลักการคร่าวๆที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตัวไดโอดตัวเนี้ย จะทำหน้าที่ก็คือ ยอมให้ ไฟจากโซลาร์เซลล์ ผ่านเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างเดียว จะไม่ยอมให้ไฟจากแบตเตอรี่ย้อนกลับไปหาแผงโซลาร์เซลล์ ในสภาวะปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ไดโอดตัวนี้มันช็อต ก็เลยทำให้ไฟจาก แบตเตอรี่ไหลไปหาไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ ก็คือทำให้เมื่อเราถอดสายโซลาร์เซลล์ออก ไฟ จากจุดโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ยังมีอยู่ ซึ่งจริงๆมันก็ย้อนมาจากตัวแบตเตอรี่ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ดู แล้วก็บัดกรีไดโอดตัวนี้ออกนะครับ โดยการบัดกรีซ้ายขวา เพราะว่ามันเป็นตัวไดโอดชิป มันตัวเล็ก แค่นี้ครับ ก็จะออกแล้ว ครับ หลังจากที่เราถอดไดโอดแล้วนะครับ ตัวไดโอดก็จะ หน้าตาแบบนี้ ซึ่งตัวนี้จะ ไม่ทราบว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ แต่ผมก็จะใส่ตัวไดโอดตัวนี้แทน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็เป็นทนแรงดัน หนึ่งพัน โวลต์ ที่ หนึ่ง แอมป์ ครับ เราก็มาดูกันก่อนว่าไดโอดปกติมันทำงานแบบไหนนะครับ เมื่อเราวัดแบบนี้ คือ ไดโอดนำกระแส พอเราสลับอีกข้างหนึ่งไดโอดจะต้องไม่ทำงาน จะต้องไม่มีค่าขึ้นหรือเป็น โอ แอล ครับ ซึ่งไดโอดตัวนี้ก็ปกติ ตัวที่เสียที่เราถอดเมื่อกี้ นี่ครับ ก็ ขึ้นนะครับ สลับอีกข้างหนึ่ง ก็ขึ้นเหมือนกัน ก็มันช็อตครับผม เดี๋ยวทำการเปลี่ยนกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มา ดูสายพวกนี้ครับ ถ้ามันดูมันจะหลุดจะขาดจะอะไรก็บัดกรีใหม่เข้าไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะขอบัดกรีก่อนนะครับ ก็คือ ให้ดีก็ถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ถอดโซลาร์เซลล์ออก ก็ใส่แบตเตอรี่กลับแล้วก็ทดลองดูอีกทีครับผม ปกตินะครับ ก็ ปิดสวิตช์แล้วก็ประกอบกลับไปได้เลยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการซ่อมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แบบง่ายๆ สไตล์ผม Suwan DIY ครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับขอบคุณครับ